ลุยกันต่อกับโจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับมาเองครับ คุณปลาคาร์ฟแล้วก็คุณเฟี้ยวฟ้าวร้องไปที่เรียบร้อย สูสีมีลุ้นแชมป์ทั้งคู่เลยครับ มาถึงคนสุดท้ายครับ ตลกสายมึนคุณดาวขำมิน ที่วันนี้ขอจัดโชว์เต็มอารมณ์ทั้งสุข เศร้าเหงารักแม่บอกเลยว่าฟินแน่นอนละครับ
ก็รู้สึกหวั่นๆแล้วก็แวบๆนะครับคนทางบ้านนะครับเตรียมรับชมรับฟังโจ๊กตัดโจ๊ก ซีซั่น3นั่นเริ่มสับสนแล้ว สนุกสนานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมดูกันนะครับแล้วแต่มีความสุขกันแล้วครับ
หนีบมือ
หนีบมือตัวเอง โลกมันเครียดนะ
ความจะรู้
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉโลมเสียงเพลงไปบนโลกคลอ เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมเสียงคอนทั่วคุณเขา แหวกมันเมฆาสู่ฟ้า ไพร เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี เวิงว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกเสาะสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที เวิงว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกเสาะสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้หลัง เว ที
อ๋อคนกล่อมโลกอยากให้คนมีความรักกัน
อ๋อเขาทะเลาะกัน
<laughs> มีดันหลังดันหลัง ดันหลัง ดันคนอื่น โอ้ <laughs> ให้ไปเปิดห้อง
พี่ดาวขำมินครับ
<laughs> เออโชว์แอบซึ้งนะ
โอ้โห รับบทเป็นตัวตลกนะ มาเชื่อมความสัมพันธ์ของคู่รักนะครับผม
เขาใช้ร่องเสียงของพงศิษฐ์ ถ้าเพลงนี้ถ้าผมเป็นดาวผมจะใช้ร่องเสียงของพี่หมูพงเทพร้องนะแต่ว่าดูแล้วน่ารักอ่ะพอเพลงนี้จบสงสารตัวตลกตัวนี้เลยแล้วก็พยายามที่จะให้เขามารักกันนะกระทั่งที่ก็แอบชอบเขาอะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับเพลงสัญญาเมื่อสายันอยู่วงดนตรีเหมือนกันเพลงนี้ก็แอบร้องไห้หลังเวทีหลังดนตรีเหมือนกันในความต่อเนื่องของเพลงต้นฉบับของคุณสัญญาพรนารายณ์ ดาวทำดีนะครับแต่จะดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวมาพิสูจน์กันครับ
โอ้โชว์นี่นะดูตอนแรกรู้สึกหัวเราะแล้วก็มีความสุขแบบคือรู้สึกขำอะ แต่ตอนท้ายมีแอบซึ้งด้วย จุกเลยเหมือนกันนะโชว์ทำได้ดีมากแล้วก็รู้สึกเหมือนป๋าเลยก็คือแอบสงสารคนกล่อมโลกคนนี้เลยเรื่องการร้องก็ร้องเป็นสไตล์ของดาวเองเลยแหละร้องได้ดีมันก็มีนิดๆหน่อยๆที่รู้สึกได้นอกนั้นก็ถือว่าเป็นสไตล์ของดาวได้ดีครับ
ใครสักคนถ้าตามคนชื่อดาวขำมินมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่รู้จักชื่อนี้ในจอทีวีนี่พอมาถึงวันนี้แล้วนี่เรียกเขาว่าอัจฉริยะ ในมิติของการแสดงโดยเฉพาะกับโชว์เมื่อสักครู่นี่ครูว่าพี่ดาวทำได้ดีนะครับ ทั้งต้องแสดงให้สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงในนามคนกล่อมโลกและก็อยู่ในบทโจ๊กเกอร์ที่จะทำให้คู่รักเขาปลองดองกัน นี่จะเป็นการแสดงก็คือเทคเดียวจบในขณะที่ร้องเพลงอาจารย์เสรีซึ่งยากอยู่แล้วเนี่ย ยังมีเวลามาออก acting ลีลาบางอย่างซึ่งกินแรงมาก ภาพรวมจึงเป็นทั้งโชว์ทั้งร้องที่ดีดีทั้งร้องดีทั้งแสดง ผมว่างานนี้ตัดสินยากแล้วครับ
คุณอาสัญญาครับ
มันเหมาะกับบุคลิกของเขาในการร้องนะครับ หน้าเขาเศร้าๆเนี่ยถึงบ่งบอกว่าเป็นผู้เสียสละ รักแต่แสดงออกไม่ได้นะฮะแต่ไปอยู่ก็เหมือนปิดทองหลังพระเอาใจช่วยครับผม
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะรวบรวมคะแนนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะถามว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะทีละท่านนะครับในระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆตลกได้มีโอกาสร้องเพลงร่วมกับคุณอาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม
อ๋อ
ใครดีครับผมเฟี้ยวฟ้าวเหรอครับผม
โอ้ยไอ้พัน
อย่าเลย
ไปโยนอย่างนั้นเดี๋ยวก็เละเทะหมดอ่ะ
พี่ปลาคาร์ฟครับเชิญคุณอาครับ
โอ้โหวันนี้พิเศษสุดๆฟังกันให้อิ่มใจไปเลยครับเมื่อคุณปลาคาร์ฟขอร้องเพลงสุดไพเราะร่วมกับคุณอาสัญญาอีกครั้งช่วงหน้าห้ามพลาด